แตนแตนแตนนี่ไง ว้าว อันนี้สุกบนต้นเนื้อจะแน่น ไส้จะแน่น เนื้ออร่อยมาก บอกเลยครับว่าอร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองทำดูครับ สวัสดีครับ ทักทายจากสวนผักพ่อครัวครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการบังคับกล้วยหอมให้สุกคาต้นครับ เชื่อนะครับว่าหลายๆบ้านต้องมีกล้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหักมุก หรือว่ากล้วยชนิดอื่นนะครับ วันนี้เราจะมาบังคับกล้วยหอมนะครับให้สุกคาต้นครับ สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมต้องบังคับให้กล้วยหอมสุกคาต้นใช่ไหมครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่ากล้วยหอมที่ทานแล้วอร่อยต้องเป็นกล้วยหอมที่ยังไม่แก่จัดนะครับ เพราะว่าเมื่อสุกมาแล้วเนื้อจะแน่นไส้จะไม่เหลวนะครับ แต่ถ้ากล้วยหอมที่แก่จัดลบเหลี่ยมลูกกลมสวยสุกมาแล้วเนื้อจะเละไส้จะเหลวครับ มีคำถามใช่ไหมครับว่าไหนๆก็จะบังคับให้สุกคาต้นทำไมไม่ตัดมาบ่มให้มันสุกเองใช่ไหมครับ สาเหตุที่ไม่ตัดมาบ่มเพราะว่าถ้าเกิดตัดมาบ่มครับนี่ครับตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำครับไม่สวยไม่น่ารับประทานนะครับ ของเราใช้วิธีธรรมชาติครับไม่บ่มแก๊สไม่ใช้สารเร่งสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูนะครับ ห่อด้วยกระสอบนะครับ โอเคนะครับเป็นเครือนี้นะครับ นี่ เป็นเครือนี้เลยครับ ที่จะเร่งให้มันสุก เห็นไหมครับ ลูกโตมากเลยครับ เอาไม้ค้ำออกครับ โอเคนะครับ นี่กล้วยของเรานะครับ กล้วยหอมที่เอาไม้ค้ำออกแล้วนะครับ นี้เราก็จะทำให้ต้นมันหักประมาณนี้นะครับ เมื่อต้นมันหักนะครับ มันก็จะสุกไวขึ้นครับ หาไม้มาค้ำไว้แบบนี้นะครับ อย่าให้กล้วยมันโดนพื้นนะครับ อย่า อย่าให้ถึงพื้นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่โดนพื้นนะครับ แบบนี้ครับ เราทิ้งไว้นะครับ ผมก็ใช้กระสอบห่อกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทำให้ต้นกล้วยมันหักนะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ตรงกลางต้นก็ได้นะครับ ปลายต้นส่วนปลายก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ากี่วันกล้วยถึงจะสุกนะครับ สวัสดีครับ ทักทายจากสวนผักพ่อครัวนะครับ เรามาดูผลของการบังคับกล้วยให้สุกคาต้นครับ เราเริ่มทำวันแรกก็คือวันที่ สิบห้า สิงหา วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก รวมแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด วันพอดีครับ โอเค ตามมาดูกันเลยครับแตนแตนแตนนี่ไง ว้าว กล้วยหอมครับที่เราบังคับให้สุกคาต้นเห็นไหมครับ นี่ ก็คือถ้าเกิดเราตัดไปนะครับกล้วยไม่แก่จัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นสีดำครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ แต่เห็นไหมครับ ถ้าเราไว้ให้มันสุกคาต้นครับ สียังเขียวสวยเหมือนเดิมครับ ลูกก็สุก เรามาแกะกระสอบกันครับสวยมาก อือหือ ลูกใหญ่มากอันนี้สุกบนต้นเนื้อจะแน่น ไส้จะแน่น เนื้ออร่อยมาก บอกเลยครับว่าอร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองทำดูครับ ใครที่ปลูกกล้วยที่บ้านลองทำดูครับ ลองดูครับ ไม่เสียหายเลยครับต้องระวังหน่อยครับ กล้วยมันสุกแล้วครับ ต้องระวังนะครับ ผมต้องหาพื้นนิ่มๆแบบนี้ครับ โดยการใช้ใบไม้ครับ เป็นตัวรองให้กล้วยของเราครับ เพราะว่ามันสุกมากครับถ้าเกิดเราตัดที่พื้นแข็งๆกล้วยของเราจะช้ำได้เราต้องเลย แต่ถ้าเกิดใครมีกระมังใบใหญ่ๆ ใส่น้ำให้เต็มตัดในน้ำก็ยิ่งดีครับ แต่ผมถนัดวิธีนี้มากกว่าครับ ไม่เปลืองน้ำด้วย มาดูวิธีตัดกันเลยครับ เรามาดูวิธีการตัดกล้วยกันนะครับ ใช้มีดอันนี้ครับล้างทำความสะอาดครับ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิธีการบังคับกล้วยสุกคาต้นแล้วก็ตัดกล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่อยากลองอยากทดลองและก็อยากทานกล้วยที่อร่อยนะครับลองทำดูจะได้กล้วยแบบนี้ครับสุกคาต้นครับอร่อยแน่นอนครับลองทำดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube สวนผักพ่อครัวเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ